คึกคักกันแบบนี้กับรายการของเราวันนี้สี่ซี้ขยี้บอล
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับโอ้โห
ตามคำขอ
อะไร
จับมือหน่อยเขายินดีด้วย
เอามือให้ โอ้โหดูดิโอ้โห
เอาโอ้โห เนี่ย
โอ้พี่หนุ่มอ่ะ
ดูดิดำ
คุณไม่มีสปิริตเลยอ่ะคุณ
โอ้
เออ
ได้แชมป์คุณก็จับมือเขาหน่อย
เออ
ผมแอค
หรือ พี่หนุ่มรู้ว่าพี่จอมต้องไม่ได้ตั้งใจจับแบบบริสุทธิ์ใจแน่
คือเรา ก็อยากทำอะไรแบบแตกต่างบ้าง
อ่
แตกต่างแอกเอา
กุ
า
ไว้ก็บอกเลยแอก
ยบอกให้ชอบแตกต่างไหมอ่ะ
ชอบแตกต่างอยากให้จริงๆอยากให้มีแตกต่างบ้าง
เออ บินเบาเลยนะ
ไอ้ดำมึงเนี่ยพายเขาเป็นคนแบบเนี้ย
ทำอะไร
เมื่อก่อนเขาไม่เคยมีอย่างนี้เมื่อก่อนไม่มีตั้งแต่มึงเข้ามาเนี่ยแหละเขาเป็นคนแบบเนี้ย
เออไม่มี ตั้งแต่2 ซียูโรอ่ะเริ่มไปตั้งแต่
เออ เออ
มันบอกว่า
ช่วงนั้นอ่ะ
เออ
มันมาขุดอะไรไม่รู้ขุดอะไรก็ไม่รู้ออกมา
เออ
นั่นสินะ
ปลุกมาปลุกมาปลุก
เออ
ข้าผิดอะไรเลยท่านพี่
มาปลุกความเป็นพี่หนุ่มออกมา
เขาเรียกว่าขุดแบบความเป็นตัวตนของเขาออกมา
ไม่ปกติภาพที่พี่หนุ่มแบบเนี้ยเราจะเห็นหลังไมค์
อืม ครับ
พี่หนุ่มก็เป็นคนเฮฮา
อืม
แต่ว่าถ้าหน้ากล้องทำงานเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
สนุกสนานอะไร แล้วกล้องก็ต้อง
อืม
นะ
แต่เมื่อวานนี้ไป
เป็นคนสับปรับใช่ไหม
ไม่ใช่คำนั้นเรียกว่าเป็นคนแบบหลายบุคลิกแบบว่าให้มันเหมาะสมกับงานที่ทำ
โอ้โหนี่อุ้ยโหออกจะออกได้ดี
เป็นไง ออกให้ดีเลยจริงๆก็
พี่จอมในบุคลิกเดียวเลยแบบออกทางไหนก็ต้องเป็นพี่จอมเลย
อืม อืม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 
พี่จอมแบบว่าทำแบบว่าขรึมๆแบบพี่หนุ่ม ได้ไหมพี่
อะไรอะทำอะไร
นะ
ไม่เป็น
นี่
นำเข้ารายการ
เออไม่เป็น
เหมือนบทบาทไม่เป็น
นำเข้ารายการ PremierLeague ฤดูกาลหน้าเลย
อุ๊ย เข้า
เอา
ไม่ใช่ฮะไม่ได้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 ต้องให้ดำต้องให้ดำ
กูได้แล้วกูได้แล้ว อ่ะ
ต้องให้ดำ
ไม่เอาเขาจะเอาพี่กุยไอ้กุยไม่ใช่บอบูอะ
ต้องให้ดำไงกุย
สมมติว่าพี่เป็นคนนำเข้ารายการ
match day match day
สมมตินะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สมมติไม่ต้องนำไอ้นำเข้าแล้วถามให้เขาตอบแบบ
สมมติ
อืม
สุภาพแบบบุคลิกถามนี่ก็ถาม
อ๋อสุภาพ
เอาละครับคุณบุรณิกครับวันนี้กับการลงสนามนะครับของแมนเชสเตอร์
เสียงมึง
โอ้โหแมนยูแม่งโคตรห่วยเลยมึงเล่นคาบ้าน
ยูไนเต็ดที่จะ
ไม่ใช่ดิ
เออ
ออกอากาศไม่ได้
เอาที่แบบสุขุมหน่อยสุขุมดูดิ
ฮะ อ๋อครับ
กับการเปิดฤดูกาลฮะกับแมนยูไนเต็ด
ก็ ฤดูกาลใหม่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่างที่รูเบนอโมริมบอกนะครับว่าพายุมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว
อืม
ต่อไปนี้เราจะเดินหน้าไปด้วยกันอย่างมั่นคงขอให้แฟนๆเชื่อใจในตัวของรูเบนอโมริมครับ
เฮ้ย
ได้เขาทำได้
ได้สบาย
อืม
มืออาชีพอยู่แล้ว
เลย
อืม
มืออาชีพอยู่แล้ว